เอาดิ
สรุปให้เอาไงเนี่ย
อ่ะ อะไรนะ ลุงครับ ตรงๆนะครับ ลุงโนรัมควรทำน้องๆหมดไฟ เพราะลุงนะ เช่นวันที่นัดกับน้องๆมาเยอะถามหาลุงแต่ลุงไม่มาเลย แต่เข้าใจนะครับ ลุงเบื่อวันไหนครับ วันไหนดีกว่า วันไหนก็รันกันอยู่ ตี 1วันไหนครับ วันไหนวันไหน เอาวันมา เอาวันมา เดี๋ยวย้อนความให้ วันไหน ไม่จะได้อธิบายให้เข้าใจไง
ผมร่วมกับแจ็คมาแล้ว
สะพานคาโนสะพานคาโน
5 วิถึง 5 วิถึง 5 วิถึง
เป็นสาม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 
โอ้ตำรวจคนหน้า
สามเป็นสาม
อ๋อ วันที่เลือกบ้านใช่ไหม วันที่เลือกบ้านใช่ไหม คือตอนเนี้ยเดี๋ยวจะบอกให้นะครับ คือตอนเนี้ยเดี๋ยวจะบอกให้ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับที่ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าอยู่ตลอด คือมาเรียกได้เสมอ คือถ้ามีธุระอะไรอ่ะแค่เรียกมาเรียกให้ผมเข้าผมเข้าไปได้เสมอ ไม่ใช่แบบว่าไม่มาเรียกหรือว่าอะไร คือมาเรียกก็ได้ผมมาอยู่ในเทียตลอดว่าเฮ้ยเข้ามาเลือกบ้านดิอะไรประมาณเนี้ยแบบคนดูตามเราก็ไม่รู้ไงว่าคนดูตามยังไง เพราะว่าผมก็บอกสาเหตุไปแล้วว่าเออเลือกบ้านเนี่ย ไปเลือกเนี่ย คือก็รวมความเห็นกันว่าจะเอาตรงไหนกันมากกว่าเอาจริงๆการเลือกบ้านอ่ะตัดสินใจได้เลย ส่วนตัวผมมาพบอยู่ตรงไหนก็ได้ ส่วนที่เข้าไปรันน่ะ คือก็เข้าไปแล้ว บางทีก็เข้าไป บางทีก็ไม่มีใครมา เพราะว่าตอนเนี้ยผมมารันอยู่สองเมืองไงทั้งแฟมอยู่ทั้งแฟมหลัก ซึ่ง คือเราอ่ะจะเดินแรงหาเรื่องเล่นกับคนอื่นนะมันไม่ค่อยได้ในเมืองหลักเพราะว่าฝีมืออะแต่ละคนมันเก่งเกินไปจะให้เข้าไปเล่นงัดลงงัดร้านนะถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้งัดลงงัดร้านนะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ถ้ามีอะไรอ่ะก็มาพูดตรงๆมันผมมองว่ามันจบมากกว่าครับ มาพูดมาเลยทำไมจะไม่กล้าคุยกับผมผมเป็นคนที่ง่ายๆอยู่แล้วเขามาคุยเอ้ยลุง มารันนู่นนี่นั่นหน่อยผมว่า ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา
มันต้องส่งรถไปเลย
เข้าไม่ส่งไป
ไม่ต้องส่งไป
400 โล
ถามตรงๆนะเอาจริงๆนะคนที่ทำให้คนให้หมดไฟจริงๆอ่ะคือกูจริงหรือเปล่า ที่ทำให้น้องๆหมดไฟคือผมจริงหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ได้อยู่ตอนรอสี่
เป็นเรื่องเยอะแยะล่ะ ลงไปคนเดียวพอไม่ลงไปอีกทำไม
อยู่ไหนกัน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 
มาหาอยู่ร้านเอครับ
ไม่ได้แย่งไม่ได้แย่งเลยปล่อยน้องอยู่ เฮ้ย
ในเมือง
ไอ้ ดูถือไม้ดูถือไม้ดู
เพื่อนโดนไล่สามช็อต
ดูถือไม้สามดิ
แตกอย่างหนึ่งนะ
พี่หลบพี่อยู่สามคน
แต่พี่อยู่ไอ้ทางไอ้นี่ละ
เฮ้ยพี่ตัวกับไปยกแก๊งกันหรอ
เอาก่อน
ไอ้พี่เพื่อนเราขับไปทางร้านนี้กันตอนเราไล่สาม
มึงไม่ต้องยิงแล้วมึงเล่นมีดเลยน่ะสองสามคนมึงอ่ะจบ
เอามีดเลยเอามีดเลยเอามีดเลย
เวลาว่ะ
เลย
สาเหตุที่หมดไฟอ่ะผมบอกตรงนี้นะ คือเราอ่ะ พวกเราทุกคนใน JK หลายๆคนนะที่หมดไฟนู่นนี่นั่นบางคนก็ไม่มีอะไรทำเพราะว่าเราเล่น GTA กันมา 3-4 ปีหรือ 5 ปีเราเล่นกันนานมากๆแล้วสุดท้าย เนี่ยบางทีอ่ะการที่ไปเล่นเกมอื่นหรือว่าอะไรบางทีมันก็เติมไฟให้เกมนั้นอ่ะ เรากลับมาอยากเล่นนะสมมติเนี่ยเราหาขายเกมนึงไปนานเนี่ยวันนึงเราอยากกลับมาเล่นเนี่ยอันเนี้ยคือการเพิ่มไฟเว้ยคือมึงไม่เห็นหรอพวกน้องๆมันก็ไปเล่นวาโลกันนู่นนี่นั่นกันหาอะไรทำกันซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่อยากเข้า GTA กันแล้วบางทีอ่ะมันเบื่อกันแล้วเว้ยส่วนตัวผมอ่ะผมก็เบื่อ จริงๆ ทุกคนมันเบื่อหมดแหละแต่แค่ว่าไปหาเกมอื่นแล้วก็ ดีแลกกันสักแป๊บหนึ่งไหมแล้วค่อยกลับมาเล่นกันอีกทีนึงอะไรประมาณเนี้ย
รถอ่ะรถอ่ะเฮ้ยรถกูอยู่ไหนอ่ะไหนรถเทศอ่ะ
รถไม่มีรถเทศรถเทศไม่มี
จะเลอะละ
รถเทศไม่มีรถเทศไม่มี
เว้ยแม่งเวลาเขาพูดอ่ะ เฮีย
ยิงโดนยิงโดนยิง
เคสผมตมไปละ ไล่อยู่กู
ใช่ถ้าถามแบบว่า ตรงๆอะถ้าไปเล่นเมืองอื่นไปเล่นกับคนอื่นอะผมว่ามันมันมีความสนุกที่ไปเล่นอยู่สมมติเนี่ยอย่างเวทเนี่ยเวทมันเล่นกับแจ็คใช่ป่ะมันก็ยังพอแบบว่ามีอะไรทำมีนู่นนี่นั่นเจอคนใหม่ๆมันก็ไอ้นี่ได้แก้เบื่อได้ GTA อะ หัวเมืองมันก็เหงาๆหน่อยครับ เพราะว่าผมไม่เคย ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ผมไม่เคยแบบว่า บังคับน้องๆนะให้ว่ามึงต้อง มาเล่นทุกวันนะมึงต้องเข้าเมืองมาทุกวันนะผมไม่เคยบังคับเลยนะสักครั้งหนึ่งนะ ไม่เชื่อก็ลองไปถามใครก็ได้คนในแก๊งผมมีกัน30-40 คนนะลองไปถามดูก็ได้ครับ นอกจากบีลี่ก็บีลี่มึงเข้ามาหน่อยนะอะไรประมาณเนี้ย จากนั้นเกมเหรอจากนั้นเกมไม่ถึงไหนเลย ใช่ตอนนี้ให้มันไปหาอะไรใหม่ๆเล่นนะครับหาอะไรใหม่ๆทำเดินลงเดินเล่นเมืองอื่นบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง หาอะไรทำบ้างอยู่แก๊งอื่นบ้าง
เออมึงไม่ทันแล้วมึงมีห่อไปคอนเนอร์
มี
เข้ามามึงต้องพร้อมนะ
ไม่ได้เสีย feel หรอกอธิบายให้มันเข้าใจไงแชทมันไม่เสีย feel อะไรหรอกอธิบายให้มันเข้าใจ แล้วผมจะบอกตรงนี้อีกตรงหนึ่งนะเว้ยผมจะบอกตรงนี้อีกตรงหนึ่งนะน้องๆหลายๆคนน่ะได้เงินเดือนจากผมนะโดยที่อยู่เฉยๆอ่ะ ผมก็ให้เงินทุกเดือนอ่ะ อยู่เฉยๆอ่ะ มึงจะเล่นเกมอื่นเฮียอะไรก็ได้ กูก็ให้เงินมึงทุกเดือนอ่ะ นี่เหรอ กูไม่รักน้องๆ กูถามมึงหน่อยเดี๋ยวว่ากูไม่รักเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีสภาบอกอยู่ไม่มี
มันอาจจะไม่ได้เยอะมากมายหรอก ให้เงินน้องๆอาจจะไม่เยอะมากหรอก ก็คือเดือนหนึ่งอาจจะ10,000 20,000 15,000
ทำอะไรกัน
ได้
ใครมีเปย์มั้งพี่ผมเจอตัวหลุดเขานอนตายอยู่แลนเขียวอะ
มี
ไอ้หลพี่คุกเขาปิดกรงแล้วเหรอ
ปิดแล้วไหนปิดแล้วข้างหน้านั้นปิดแล้ว
แต่ว่าเราก็
30 คนหรอไม่ถึงหรอก ไม่ถึงหรอกครับ
ไม่ได้
ไม่เยอะไม่เยอะ หลัก
ไม่ใช่หมายถึงไอ้
ไม่เยอะ
ที่จะวิ่งไปตรงเสาอะ
อะไร ยังไม่กิน
เอาวางไว้ที่เผื่อหิว
โอ้อิ่มแล้วโอ้โหถ้าพุงจะแตกไม่เอาพุงจะแตกแล้ว
เฮ้ย
พุงจะแตกแล้ว
พี่โหนกบอกว่าเนี่ย ต่อ1,900เนี่ย
เฮ้ยพี่หนกรีบมาได้ไหมผมเจอรถในคุก
แล้วผมอะไม่ได้พึ่งให้นะ ผมจะบอกให้ผมให้โคตรนานนะ ผมให้โคตรนานนะ
พี่หนกพี่หนกพี่หนกพี่โดดลงมาตรงเสาได้ปะ
ที่อยู่ในมือผมเนี่ยแก๊งพี่สามอาจจะไม่เยอะหรอก หลาย ๆ คนน้อยใจแค่ผมก็ไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่หรอกประมาณ10อะประมาณ10คนนะ
โอ้โหฮอยังมาอีกเนาะเดี๋ยวก็ไม่ไล่แล้ว
อุ้ย
ที่อ่ะก็ไม่ไล่แล้วก็เลยจะอันนี้เลยเก็บรถหน่อย
อันนี้หอเปได้ปะเนี่ยไอ้นอนตาย
หอเปเลยมันไม่หมด
พี่ตูนเหรอพี่ตูนคุยกับผมอยู่พี่ตูนอ่ะ
เปิดกระเป๋าก็ไม่ได้
แกชวนอยู่ แต่ผมยังไม่ไอ้นี่เลยไม่มีเวลาเลย
เปไม่ได้ใส่
อ้าวแล้วกูโดนเฉยเลยสัตว์เอ้ยอยู่ใกล้เกินเหรอวะอยู่ใกล้เกิน
กรุ๊ปใหญ่กรุ๊ปใหญ่ไอ้ตมที่แลนด์ชมพูนะครับลุง
เอาค่ะเอาค่ะ
โอ้ยเหี้ยเกมมันหมดเว้ย
เฮ้ย Battlefield เว้ยวันนี้เว้ยวิน มาแล้วว่ะขายของก่อน มีปืนขายอยู่ หาเงินซื้อ Battlefield บัตรผมโดนระงับไอ้เหี้ย อุ้ย9,000เลยวะ ขายเท่าไหร่ดีวะ มาจากโรงงาน คนตั้งราคา1,860ระงับจากใคร ระงับจากกูเนี่ยยอดเงินมาเต็มไอสัตว์วินไอ้เหี้ยกูเติมยอดเงินมันเต็มแล้วไอ้เหี้ย400,000นะบัตรเติมเกมกูอะ แม่งล่อกูไป เยอะชิบหายเลยสัตว์3,000 2,588พิมพ์มาได้เฮียหมดไฟเพราะกูหลุดจัดไอสัตว์ โอ้พ่อมึงอ่ะแม่งรออีกโอ้ยเฮียแม่งไม่ได้เงินเลยนี่หว่า ห่วย วันสุดท้ายก็ต้องเสียเงิน คนเล่นเยอะป่าวว่าเป็นฟิลอะ เนี่ยดูไอหมาอ้อนไปวาโลแล้วเนี่ยดูดิ
เฮ้ยเราอยากกลับมาได้นะ
เฮ้ยเขาบอกว่าพวกมึงหมดไฟเพราะกูเหรอ GTA อ่ะ
ไม่ใช่นะครับ
ถ้าไม่ใช่นะครับลุง
บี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 
ใครบอกครับลุง
คนดูบอก
เอ้าเก็บแฟตไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
มา back site นะ
เอ้ยมา Battlefield ดีกว่า
ออนเลยออน
โอ้มันเล่นได้ไม่หมดเลยดิพี่
เอาก็สร้างทีมที่ตีไอทีมเยอะดิ ไว้เล่นที่อะไรเกมเก่าเกิน
เช็คขวาให้
ไม่ไป
ไปไป
ไม่ฟังสามัคคี ไหว
วันนี้วันเกิดนารูโตะครับลุงอวยพร <laughs> เฮ้ยนารูโตะ สุขสันต์วันเกิดนะเว้ย มึงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยนารูโตะ วันเกิดนะเว้ยเฮ้ยนารูโตะ เชี่ย Battlefield เหี้ยคนไอ้นี่อย่างเยอะเลยสัตว์ ที่รักบัตรเขามันไอ้นี่แล้วว่าเขาซื้อเกมไม่ได้อ่ะ เฮ้ยในแพ็คนี้มันมีเหี้ยอะไรดีวะแชท ขอแพ็คนี้แหละ โอ้ไม่ได้อ่ะที่รักเปลี่ยนบัตรให้หน่อยดี อ๋อมันมีสแกนทูด้วยเว้ย วิน วินน้องรัก สแกนให้พี่ได้ปะ เอ้ยเป๊ปมีทูปะ
พี่ True Wallet เหรอพี่
เออ
ไม่มีพี่ไอ้ก๊อตน่าจะมีนะ พี่เอาไปทำอะไรพี่ชาย True Wallet เติมเกม
ถ่ายบ๊อบก่อน ไอ้บ๊อบมี True Wallet ปะ
ครับพี่ทำไมพี่มี
ยืมตังค์2,700ในเด
ใช่พี่
อุ้ยไอ้เชี่ยใครจ่ายให้กูวะ
อุ้ย ขอบคุณครับ
ใครจ่ายก่อนเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงใครจ่าย
ใครจ่ายขอบคุณครับ
เอ้าไม่ได้แล้วอะไรอ่ะเกิดข้อผิดพลาด
อ้าวจะมาชำระเงินสำเร็จอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Battlefield 6
เท่าไหร่นะพี่ 2,700
ไม่ต้อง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  อะไรอ่ะมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรอ่ะ
อะไร ทำอะไรกัน
วินเจสเจสกี้หรือเปล่า
ไอ้บินทำไมเป็นอย่างงี้วะ สรุปกูได้เกมยังเนี่ย
2,700
ไม่ต้องไม่ต้อง
โดน stream โกงพี่วิน
โอเคพี่
ได้ปะมันได้ยังวะ
พี่ซื้อ Battlefield เหรอ
เออ
ขึ้นแล้วปะ
บินมาได้ยังวะ
ตั้งเลยนะก็ติดตั้งเลยนะ
อ่ะได้แล้วดิพี่
เอออยู่ในคลังแล้วได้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 
เครีเบิร์ด Battlefield
เดี๋ยวก่อนตาไอ้วิน
Battlefield นะ
เออวินส่งเลขบัญชีมาด้วย
อยู่ในคลังแล้ว
เหี้ย
เออ
เรื่อง
อยากเล่นนะแต่แพงอ่ะ
ไอ้ก๊อตมึงหมดไฟเล่น GT ไอ้ก๊อตมึงหมดไฟเล่น GTA ป่ะน้อง
ผมก็เล่นงัดร้านชิวๆของผมอะ
เห็นไหมก๊อตมันยังไม่หมดไฟเล่นเลยมึงดูดิ
เอ้ยแต่ผมมีไฟนะกับแฟมนะแฟมยูนะแต่ถ้าแฟมหลักหมดอยู่พี่
อ้าวหมดไหมอะไอ้เหี้ยกูยังไม่เคยหมดเลยด้วยกูรันตลอด
เออ
แล้วหมด
แต่แฟมยูมา
แล้วมึงคิดว่ากูเป็นสาเหตุทำให้มึงหมดไฟแฟมหลักไหม
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่
โอ้ยเล่นกันมานานแล้ว
เห็นไหมไม่เห็นมีใครเลยมึงคิดใครบอกมึงว่ามีคนดูมาพิมพ์บอกว่าเอาตรงๆนะพี่เอส คือจริงๆอ่ะ แบบว่าน้องๆหมดไฟเพราะกูกัน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มัน
โอ้เกมมันตั้งกี่ปีแล้วไอชิบหาย
ไม่เกี่ยวบุคคลพี่ผมว่ามันเกี่ยวกับเกมมากกว่า
Battlefield วินเล่นนะวินไอตีก็เล่นนะ
อะไรพี่
Battlefield
ฮะ
ส่งเลขบัญชีให้พี่ด้วยเดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้
อ่ะได้ได้ได้
เอ้ยได้แล้วนี่
แล้วพี่ได้ PS5 Pro ยังพี่วิน
ได้แล้ว จะโอนตังค์ให้หน่อย2,700
ทำไมของพี่มัน2,700
เซฟตลาดแตก 24 ขอบคุณสำหรับ Subscription
ให้วินซื้อลูกอม
Steam อะ
2,000นี่
2699ใน Steam อะมึงไปดูเลย
99 บาทใช่ปะ
ไม่แต่กูซื้อแบบไว้นี่ไง
ซื้อตัวที่มันมี
ซื้อเอาซื้อเอา
แพท แต่มันหลอกจกตานะมันตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว
บ้านแรงจัดเลยว่ะ
42อะ
พี่เอสอ่ะ
อะไรนะ
เน็ตพี่แรงว่ะเน็ตบ้านพี่เนี่ย
เน็ต แพงสุดอะ2,000อะ
เดี๋ยวเขาซื้อเนี่ยไอ้แพนทอม สั้น
เดี๋ยวขอดูกัน
แล้วรู้ไหม
200,000คิวอ่ะพี่เอสรอเล่นอยู่อะ
ตัว ตัว Wi-Fi กูอะ20,000นะเว้ย แต่ไม่ช่วยควยอะไรเลย
อ้าวมันเป็น Wi-Fi 7หรือเปล่า
ใช่ Wi-Fi 7
ถ้า Wi-Fi 7คือมันช่วยเรื่องความเสถียรคือหมายถึงว่าถ้าโน้ตบุ๊กไปเชื่อมใช่ไหมมันจะได้ความเสถียรพอๆกับสายแลนอะ
กูได้ speed ได้ดู มึงลอง test speed ของมึงเดี๋ยวว่ามึงเท่าไหร่ นี่โหลดเกมอยู่
ผมไม่ได้ใช้แพง